สวัสดีค่ะ มาค่ะ คลิปนี้จะพาทำน้องนะคะจิ้งจอกเก้าหางตัวนี้นะคะเนาะเดี๋ยวคลิปนี้จะพาทำหางก่อนนะคะ ตัวที่ทำเดี๋ยวพัดใช้ไหมฝ้ายนะคะ cotton soft เนาะ cotton soft ขนาด 3 พายนะคะเนาะ เราเริ่มต้นด้วยหางนะคะ ขึ้นต้นด้วย 4x นะคะ 1 2 3 แล้วก็ 4 นะคะ แล้วก็รูดปิด ก็ทำ C แล้วก็ต่อด้วยนะคะ แถวที่2นะ แถวที่2ก็จะเป็น 1x แล้วก็ 1v นะคะ 1x แล้วก็ 1v นะคะ แล้วก็ทำ C นะคะ C ปิดแถว แถวต่อไปค่ะ แถวที่3นะคะ แถวที่3ก็จะเป็น 1x 1v เหมือนกันนะคะ แต่แถวนี้นะคะจะเป็น3ครั้งนะคะ 1x 1v 3ครั้งนะคะ 1x 1v ครบ3ก็ทำ C ปิดค่ะ ทำ C ปิดนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น 1x V นะคะ แล้วก็ 2x 1v นะคะ แล้วก็ 2x 1v แล้วก็ 1x จบแถวนะคะ นี่ค่ะ หางเขาก็จะเริ่มแหลมขึ้นมานะคะ แถวต่อไปนะคะก็จะเป็น 3x 1v นะคะ 2 แล้วก็ 1 2 3 โอเค 3x 1v นะคะ 1 2 3 x 1 v นะคะสำหรับหางนะเราจะทำทั้งหมด9หางนะคะ เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วนะคะเราก็จะเปลี่ยนได้ นะคะเปลี่ยนสีนะ เปลี่ยนสีเป็นสีขาวนะคะเป็นสีของตัวน้องนะคะ การเปลี่ยนสีนะคะการเปลี่ยนสีนะ เดี๋ยวพัชจะพาทำ นะคะการเปลี่ยนสีไหมสีได้นะคะให้เขาเป็นเส้นเรียบตรงแบบนี้นะคะถ้าเราคล้องทั้งหมดนะมันจะเห็นรอยฟันปลานะคะแต่ตัวนี้นะเดี๋ยวพัชจะพาทำให้เขาเป็น เส้นเรียบสวยแบบนี้นะคะมาค่ะ มาเริ่มกันเลย แป๊บหนึ่งนะคะต้องพันไว้ให้ดึงได้ ตึงๆก่อนนะคะ เนาะเราจะ เสียบหัวเข็มเข้าไปข้างใน ของ เส้นด้านในนะคะ แบบนี้นะ เก็บไหมด้วยนะคะ เราจะทำ x รอบนะคะเนาะ โดยการคล้องไหมข้างในนะคะ 15x นะแถวนี้นะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะมันจะมี2เส้นแบบนี้นะเราจะคล้องข้างในนะคะ ทำแบบนี้นะคะ 15x เนาะเมื่อเราเก็บมาได้ประมาณหนึ่งแล้วก็ตัด 15x นะคะ ทำรอบเลยนะคะสังเกตดูนะ เนี่ยค่ะ แล้ว ตรงที่เราเชื่อมต่อสี นะคะมันก็จะเป็นเส้นเรียบไม่เห็นรอยฟันปลานะคะ เทคนิคนี้นะคะเทคนิคนี้สามารถนำไปใช้กับการเชื่อมต่อสีได้เกือบทุกอย่างเลยนะคะ แต่บางอย่างก็จะไม่เหมาะนะ เพราะว่าถ้าบางอย่างอะที่มันดึงแน่นๆอะมันจะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ14แล้วก็15นะคะ แล้วก็4ปิดนะคะ นี่นะคะเห็นไหม เขาจะเป็นรอยเส้นตรงแบบนี้